พ่อเอ้ยจังมันอยากมาเงินหน่อยหรือพออยากได้ให้ตื้อให้ทับชื่องานด้วยดอกแต่ว่ามันเงินหน่อยจังโอ๊ตเอาโอ๊ยวันต้องไปงานเขาเขาดอกตื้อตาผู้เรามือเขามือไหนคือเฮ็ดแต่เขาเฮ็ดไปอืม แต่เฮ็ดบุญก็เฮ็ดไปบ่ยากบ่ค่าหรอกอืมแต่ของบ่มือเขาจะไปบุญบังคับแต่ของแม่นบ่
ค่ะปู่
อืมเฮ็ดเข้าคือมือได้อืมแล้วไปบุญบังคับแต่ของก็เด้อการทำบุญไม่ใช่การเรื่ออะไรการทำบุญให้เกิดจากจิตให้เกิดจากใจมีค่อยทำไม่มีก็อนุโมทนาชาธุบุญไปด้วย เออก็เป็นบุญนะว่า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 มือคือมาทับถมกันเด้อเออว่าเบาจังทันเบาจังคือบ่ได้เด้อเออผู้เบาจังทันบาปผู้จักว่าเด้อ
ครับปู่
เออเห็นเขาได้อึกช้าอึกขนามันหลายผู้หลายคนหลายจิตหลายใจ จิตใจคนมันบ่คือกันมันมือตำแล้วก็มือคูเออแล้วก็มือโตแล้วก็มือเก่งพอ เป็นจังสันได้เรื่อง
ครับ
มันมือตำเอียว อ๋อมันเป็นจังสัน เอาพวกร้านพอมันมีหลายยี่ห้อเรื่อง
ครับ
มึงพวกมักโตดกับมือเรื่อง
ครับ
พวกมักเก่งพวกมักกักกับมืออืมพวกมักเครื่องแก้วกับมือมา
ครับ
อืม หลายสิ่งหลายอย่างกันยังว่าอืมหารังเทือยืมพ่อคือว่าขายคืนนาลูกหลานให้ฟังเด้อ
ครับปู่
คือมาหาพ่อคือหนึ่งอ่ะอืม อืมคือมาหาพ่อโอ้พ่อขอโชคขอราบขอโชคขอหมาง ขอของดีไปหาเงินเดี๋ยวว่าทานพ่อละใหายเรื่อง
ครับ
ให้ไปไปเรื่อง เอาไปโตดให้ลูกของลูกเรื่อง คือพ่อเออ ให้ออกหาหกแล้วพอหาหกแล้วว่ากันนั่งดูนะเรื่อง
ครับ
พ่อดีเขาเปิดขึ้นมาเขาจะก็ยืมขอดีแล้ว เปิดออกมาห้า ห้าเก้าลืม
ห้า ห้าเก้าแม่นบ่ปู่
ได้ห้าห้าเก้า
ครับ
บ่ได้ห้าหกเลย
ครับปู่
ได้ได้กลับบ้านของนิดหน่อยอืมแต่ว่ากูกลับกูโตดเหมือน มันเป็นจังซั่นล่ะลืม
ครับ
มันบ่มือเลยเนาะอืม
ปู่ก็รู้จักกักตั่วเนาะ
หูจักมือหูจักมาชนแก้ว กักละสิบเก้าบาทมือจักมาสมัยเก่าน่ะเดี๋ยวนี้กักละแพงเด้อนั่งบุญโลดอืม หมายว่าลูกหลานพอมันได้ยี่ห้อก็ยังว่า อืมแต่ว่าพ่อกับว่าได้เลือกคือหักมักคือข้างเด้อละเรื่อง
ครับ
พวกมักเรื่องการพนันกับว่ามันว่าว่ามาหาพ่อบ่ได้หรือมาได้คือกันเนาะ
ครับ
อืมข้าราชการก็มาได้คือกัน บ่ได้เลือกท่านวันนะอืม บ่มีเงินมีคำกับมาหาพอได้หรือยืมบ่ได้ถามว่าเงินน้ำข้นนะ
ครับปู่
อืมแล้วแต่ใจสมัครเรื่องมาหาพอนะอืมมันเป็นจังค่ะเนาะเออเพราะฉะนั้นการทำบุญอยากกินแง้งแข้งใจกันอืมผู้ใดมือจังได้คือจังค่ะอยากคือก็คือบ่อยากคือก็บ่ต้องคือมาเป็นหยังมาลูกเนาะ
ครับปู่
เออมาขอพอได้แล้วบ่อยากคือจักบาทก็บ่เป็นหยังแต่ว่าบุญบ่เกิดแค่นั้นได้แล้วก็หมดเป็นหมดเป็นแล้วก็ไม่ได้เกิดอีกเพราะว่ามันไม่มีงอกอืมมันเปิดกันค่ะมันบ่ได้ลืม
ครับ
คือโทษพ่อบ่ได้หรืออืมต้องโทษตัวเองอืมห้องอยากกินห้องอยากทานห้องคือเปล่าเฮ็ดด้วยจิตเฮ็ดด้วยใจเงินเข้ากับแกไม่เป็นร่างพลิกร่างก็ไม่เป็นนะแต่ว่าห้องเฮ็ดบุญเหมือนบ่เป็นเพราะอะไรหมดบ่เป็นเพราะว่าเฮาต่อยอดไปเรื่อยๆเฮาสะสมสร้างบุญไปเรื่อยๆเข้าใจว่าลูกนะมันก็เลยเกิดเป็นบุญนะอันนี้นางฉลองปกน้อยอืมขอถวายองค์ปู่พร้อมให้ยืมให้แม่ครูให้ด้วยให้นางนางน้อยด้วย
นางน้อย นางน้อย
อืม
อันใบอวยพรวันเกิดให้ปู่อวยพรให้ปู่ก่อน
แล้วก็ นางระบวดผิวขาวอืมให้ยืมด้วยแล้วก็ให้นางน้อยด้วยเออใช้คุ้มกาบุญไปให้มือขบมือรับมือขบมือไม้อายุวันนะสุขภาระหึงแล้วก็เรือหงจักดอกวันเกิดนะยืมได้รำไรเอออ่านออกหนังสือนะอืมเออ
ทางใต้ ทางทางใต้เออทางใต้นั่นล่ะ เออนั่นล่ะ <laughs>
มาชูบชิบชูบชิบกันนี่ฝันว่ามือตาหลังคือว่ามือตาตาหนาจะอ้วยหลังใช่ก็ได้
ครับปู่
ไม่เอาตาขังผู้เรื่องอะไรนี่นะ
<chuckles> ตาค้างก็มีติปู่
มันมือเหมือนอะไรเรื่องถ้าให้คุยแล้วนะ
<chuckles>
อืมเขาก็เรื่องวิชามากอ่ะอืมเขาก็นั่งกินถ้าเราก็อะไรอืม
หายตัวบ่ได้
อืมเกิดมาเสียชาติจังไงอืมแม่บอกอันนี้นางคำหนึ่งออกพักหรือเออถวายองค์ปู่ให้ติ๊บให้ตับทีมงานอ้าวหามือถูกมือดับมือถูกมือไม้อายุวันนะสุขภาระเฮงๆแล้วก็รวยนะลูกนะเจริญเจริญคัดว่าจะถึงมาว่าคนคือนั่งรับปุ๊บนะก็พอคืออืม
อืม
อืมปุ๊บก็คือนะว่าเมื่อยคือเมื่อคืนเมื่อเบิ่งคือแต่คนมึงไงวะแต่คนอื่นยังเครียดอยู่
<chuckles> <chuckles>
เบิ่งดูเรื่องเบิ่งดูเรื่องอืมอืมคือเป็นจะหายคือเนาะ
ครับ ครับ อือฮึ
อืม
<chuckles>
แม่หยังอีกบ้างอืมมาห้องมาหวีดเหนือเออมาขัดจังหวะนั้นก็ดอกกระเดือจะอ้อยขึ้นมาก็เพราะเฮ้ออืมอืมว่าเฮ็ดก็ได้เรื่องมึงบ้านรู้เรื่องว่าท่านเรื่อง
<laughs> ครับผม
อืมว่านักเรื่องเนาะคือว่าอืม
ครับ
บ้านรู้เรื่องคำว่ามือคาโตก็เฮ็ดว่าขักมันเนี่ยจ้ะมันคู่ก็ได้อืมอันนี้นางวงเดือนแค่อึ้งแล้วเนาะถวายองค์ปู่ถวายองค์ปู่จ้าพร้อมกับนางขหนึ่งคณะรำบุวิบุกิจักมันยังเนาะเออเกิดวันที่ชาวเกิดกพสองห้าหนึ่งเก้าขอให้ปู่อวยพรวันเกิดให้หน่อยจ้าอืม เอออึงนั่งคะนึงคณารามบุกิอืมอ่าขอให้สุขภาพแข็งแรงขอให้มือโขกมือรักมือโขกมือไม้อายุวันนะสุขภาพพระหึงหึงแล้วก็รวยๆนะลูกนะเท่าแล้วว่าต้องร้องก็ได้ดอกเพิ่งนั่นนะโอ้เอาอืมเออขอให้เงินไหลน้องขอให้ช่องไหลมากขอให้กิจการงานเจริญก้าวหน้าแล้วลูกเด้อร่ำรวยหางมืออยู่แต่อาพ่ออวยพ่อให้เด้อหึงหึงอืมนะอันนี้ของใครมาอันนี้เอฟซีผ่านมาทางเครื่องดื่มแล้วรวยหลายผู้หลายคนหลายคือเสียงเรื่องนั่งมือของนั่งบัวแก้วนั่งแสงเพื่อมือหรือนั่งแสงเพื่อ
<chuckles>
เพชรก็ว่าได้ยืม
แสงเพชรติปู่
นี่มึงดูแสงเพื่ออ่านว่าเพื่อก็ว่าคือว่าพอว่าอ่าน
<laughs>
ว่ามันแสงเพื่อดอกเออมาทวนเลยเด้อแสงเพชรเอ้ยเขาจะพิมพ์น้ำกูสีแสงน้ำอืม
<laughs>
ยิ้มเขียนกับบ่มื่นตา
เออรับดิใครจะมามัวหางเครื่องอยู่งานบัวความไปรอเอาแต่เงินผู้อื่นมาใจก็งอโกเลยโอ้บ่อยากว่าขายหนาดอก
ปู่คือเว้าถูกแท้
ยกคือกันล่ะปู่
ชนแก้วชนแก้วทั้งผู้อื่นน่ะต้องบ่ถือจักบาทกินได้น้ำเขาอันนี้กระดังหกหน้าหกหลังมือนะจังแมงเนาะเออหันหันก็อยากเว่าปัญญาอยากเว่าเรื่องลูกหลานมันง่าย
<laughs>
เบิ้งอยู่ในช่องเรื่องเมื่อคืนก็ได้อ้าวเอฟซีสายบุญลูกหลานหลายผู้หลายคนให้มือโขกมือราบมือโขกมือหมานเด้อลูกเด้อฝากมาน้ำดื่มอ้าวคืนให้ได้อืมให้ห้างมือดีได้ทุกผู้ทุกคนให้พบเรื่องดีขึ้นให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขลูกอ่ะแต่แค่นี้ก็ดีแล้วขอให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขอืมว่ามาสิขอทองคำพอได้บ่ดื้อผู้ใดก็ได้เออเป็นเรื่องหยังมาขี่บอกเงี้ยบอกอ่ะพ่อช่วยแล้วว่าท่านเออก็ช่วยได้เป็นบางอย่างนี่ไปทำคอดบ่ได้ดื้อพ่อก็ได้คือพ่อถือออกลูกว่าท่านได้เก็บหลายแล้วว่าท่านว่าเรื่อง
<chuckles> ครับปู่
โอ้
ได้ทำคลอดพร้อมติปู่
พ่อกับบ่ได้เรียนวิชาเนี่ยมาเรื่องเออ
<chuckles>
เออได้เรียนแต่วิชาคลองเลยอืมแต่ว่าวิชาคลองว่าให้ออกลูกบ่เก็บหนึ่งคือบ่ได้เรื่องต้องเก็บอืมเออนอกจากรับไปเลยจังแต่บ่เก็บอืมโอ้
ครับ <chuckles>
หลายอย่างเนาะลูกหลานก็ได้เอฟคือผ่านมาทั้งช่องอีหลังแตงโมอีหลังแตงโม
ค่ะปู่
เป็นจังได
ไข่แล้วปู่
ขายขึ้นบ่
จ้าปู่
ขายขึ้นเป็นน้ำเต้นได้เนาะคันบ่เต้นเสียงคือจะบ่ออกเนาะ
ค่ะปู่
อืม มาตัวติ๊บบ่น้อมให้เขาจะคนเลยเนาะอ้างว่าเจ้าของเตี้ยอืมเออมือขึ้นไว้ซื้อว่าเถิงว่าข้างว่าน่ะยืมเออ เออบ่เคยให้จืบหนาไว้คือกับคือว่าค่ะอืมอายโค้งว่าค่ะ
จ้าปู่ให้แต่ยิ้มเลยเอาให้ยิ้มอย่างเดียวให้ยิ้มอยู่ปู่
อายคนเรื่องแต่ว่าเต้นหนาไว้คือบ่อายเรื่องคนแบบนึงนะเรื่อง อายนี่คือคือดีงามเรื่อง
ครับปู่
เออ นี่แหละเขาว่าติดข้องหลังผักมันเป็นก็คือว่ามือคนถึง แต่ว่าเต้นนะโอ้คากหลายแล้วเพิ่นนะหอบทีอันเนี้ยอันเนี้ยดูอืม คืออยู่ดอกอืมไหนสง่าหนังอยู่พื้น หนังขากันหนังกันกันนั้นอืมโอ้ พอนพันกับมือเนาะอืม อ้าวให้มือโชคมือรับมือโชคมือไม้สุขภาพแข็งแรงทั่วหน้าทั่วตาหึ่งหึ่งด้วยด้วยด้วยเด้ออืมอ้าว อันนี้ของใคร เอฟซีผ่านมาทางช่องอีนังแตงหมูพารวยไหนหรือช้าป่าชื่อพร้อมรวมบุญน้ำปู่หนึ่งพันบาทค่ากับเขาวคิ้วงานห้าร้อยอืมโอ้บ่ต้องยากหรอกกับเขาอืมลูกร้านเต็มเลยแต่มากเป็นรถถึงเมื่อวาน ก็บ่มีหวังไหวมันบ่อยู่
ครับปู่
ลูกร้านใช้บุญทุกผู้ทุกคน ร่วมบุญมา ร่วมแรงร่วมใจกันเนาะลูกเนาะอยากคืออยากถวายอีโพใจจะขาดอีโพเออเห็นพอเธอต้นเงินต้นข้ามไปอยากคือมาถวาย แต่ว่าผู้ขาขาดปัจจุปัจจัย จะขอโชคขอราบขอโชคขอหมานถึงสักคือ เออในเมื่อขอพอกัดจะให้แต่ว่าจะเอาได้บ่ได้แล้วจะบุญวาสนาเด้อเด้อ ถามว่าปู่ตากับปู่ชีพระเขาให้ไหมให้ ให้ลูกหลานทุกคนแต่ลูกหลานจะเอาได้ไม่ได้อยู่ที่บุญวาสนาแค่นั้น ใช่ไหมยืม
ครับปู่
เพราะว่ายืมนั่งเป้าอยู่นี่น่ะ
ครับ
บางทีก็ได้บางทีก็เสียอืม
ครับผม
อือนางบุรอดแหงเป็นห้าอืม
<chuckles>
แห้งเป็นห้าเรื่อง
ครับปู่
มาดูว่างู เขียนให้กับมือกับว่าเอาเรื่อง
ครับ
เขียนใช้หน้าผากงวด
งวดนี้เขียนใส่หน้าผากโลดปู่
เขียนใช้หน้าผากอีนางบุญรอดให้คนเบิ่งดู
ครับ
มันคือถือไรคักถือไรเนาะ
เขียนแต่มื้อนี้แหล้วปู่ ค่อยบ่ลืม
ว่าก็คือแขนมือนี่ละคำว่าแขนมือจ้างก็บ่เอาถึงหรอกก็ว่ารู้ได้เรื่องอืม
ครับปู่ <laughs>
อืมแม่นว่ะ
ครับปู่
เขียนแค่หน้าผากง่ายๆบาดเพื่อเวอร์เพื่อเวอร์ไป
ครับ
อืมให้ให้บักหัวหยองดมมือว่าจื้อโง่คักเนาะหัวร้อยกว่าเชือกน่ะ นางพึ่งบึ้งพึ่งบึ้งไปเป็นตะย่านเนาะลืมเนาะ
ครับปู่
ทำให้ข้อพอแรงกระดูกลืม
<chuckles>
อึ้งนั่งบุกเราก็คือคือ ว่าแค่งอกฉากอีกตั้งหากพอว่าฉาก
<chuckles>
นางพึ่งบึ้งพึ่งบึ้งไปเดมือไปไว้แค่เรื่อง
ครับ
ตกไปแดกมาใหม่ๆเลยลืมโอ้
<chuckles>
อันผู้ผัวพระกระโดมเธอว่ามันมือผู้เฒ่าเหมือนหัวกะโอ้เก่า
<chuckles>
ง่วงมากเงียบ กูรอด
<chuckles>
มึงรอดแต่กูบ่รอดว่าซั่นหัวหยองว่านั่นน่ะแรงว่ากันเดียวว่าหัวคักหัวเขาจังมามวนเนาะเนาะ
<chuckles> ครับปู่
บ่เชื่อไปเบิ่งอีนั่งบุญรอดเด้อหน้าเหี้ยมขนาดไหน เออบักหัวหยองเหยียบตายคือบุญรอดกูบ่รอดกูบ่รอดว่าซั่น